ส้มโอ
พี
นี่
่
นี่คลอดมานานแค่ไหนแล้วลูก
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เอง
แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะกลับมาทำงาน งานที่บริษัทเต็มเลย
จริงๆหนูอยากกลับไปสิ้นเดือนน่ะแต่ว่าเห็นจะเปิดตัวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูกลับไปให้ก็ได้แต่ว่าได้อาทิตย์หน้านะ
อ่า เดี๋ยวมาพรุ่งนี้เลย
อุ้ย
เดี๋ยวพี่จ้างแนนนี่ให้
บ้าถามจริง
จริงพรุ่งนี้เลย
ถามจริง
confirm ไหม confirm ไหม
เฮ้ ยส้มโอ
confirm ไหม
budget เท่าไหร่
เออเออเออ
หมื่นแปดหมื่นแปด confirm
เดี๋ยว อันนี้คือหมื่นแปดนี่เท่ากับว่ายังไง คือ
จ่ายค่าแนนนี่เลี้ยงลูกให้ไง
จ้างพี่เลี้ยงให้เลย
ให้กราฟิกกลับมาทำงาน
แล้วหาจากไหนอะ
ได้พรุ่งนี้เข้าออฟฟิศ
ไปหาเองไปหามาเองหมื่นแปด
ส้มโอมีไหมลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศเลย
ไม่แล้วส้มโอมีคนเลี้ยงยัง
<laughs> หามา
สุดจริง ใจปั้มมากๆครับบอส
<laughs> ไปหามาบอสมีงบให้หมื่นแปดไปหาคนมาดูแลเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาทำ
เอาจริง confirm นะ อ่า confirm ครับผม
ทุกคนปรบมือให้บอสหน่อยค่ะ